สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ ช่วงบ่ายวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับพา เอฟ ซี พาท่านผู้ชมครับ เดินทางนะครับ มาหาครูบาวัดป่า นะครับ พามารับชมกันครับ งวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะครับ โค้งสุดท้ายนะครับครูบาเน้นให้ สอง สี่ พี่น้อง นะครับ งวดที่ผ่านมางวดก่อนนะครับ สองหนึ่งหนึ่งสอง นะครับก็ถือว่าเขาอยู่ งวดที่ผ่านมาโค้งสุดท้าย สองสี่ นะครับ ออก ออก สี่หนึ่งนะพี่น้องเนาะ อ่าบ่เขามีงวดเขางวดหลุด นะครับท่านผู้ชม เดินทางมาหอดมาถึงนะครับผมประมาณบ่ายสองพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวเขาไปกราบนมัสการครูบานำกันนะครับครูบาวัดป่านะครับท่านผู้ชม บรรยากาศร่มรื่นบ่าวเฒ่าเห็นหมากยังคือเต็มต้นอยู่พี่น้อง นะครับพาชมบรรยากาศก่อนนะครับ เอฟ ซี เพิ่นก็ว่ามักเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง นะครับจังเข้าไปหา ครูบานะครับ เข้าไปกราบนมัสการนะครับ เข้าไปถามเพิ่นนำกัน ฝันดีบ่นะครับท่านผู้ชม บรรยากาศร่มรื่นพี่น้องมักเดือบ่ พี่น้องมักเดือป่าบ่ครับ ท่านผู้ชมเห็นบ่ครับผม กูนะครับผม นะครับมีแต่ต้นไม้พี่น้อง <laughs> เอ่อ มาเมื่อนั้นครูบาเพิ่นก็บอกบ่าวเฒ่าหาเห็ดอยู่พี่น้องนะครับเห็ดออกว่าสั่นเพิ่นว่า นะครับ เอา อยู่บ่คือเป็นสีเงียบๆนะครับ จังเข้าไปกราบนมัสการเพิ่นนำกันนะครับผม กราบนมัสการครับผม
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
เอออ้าวสาธุ
ครับ
นะคะมื้อนี้มี เอฟ ซี เพิ่นนะคะได้ฝากปัจจัย มาร่วมถวายสร้างโรงครัวนะคะผู้ชม
ครับ
ไม่ประสงค์ออกนามนะคะ
เอา
ให้บ่าวเฒ่าถวายค่ะ
สาธุบุญกับ เอฟ ซี แม่หมูเด้อท่านผู้ชมเด้ออันนี้
สาธุค่ะ
เอฟ ซี แม่หมูเพิ่นฝากมาร่วม
นะครับ
สมทบสร้างโรงครัวนะครับเป็นวัดน้อยๆพี่น้อง <coughs> เป็นวัดบ้านนั่นละแต่ว่าอยู่ในป่าพี่น้องวัดคู่บาจังเลยว่าคู่บาวัดป่าเป็นวัดน้อยๆเป็นวัดบ้านแต่ว่าบ้านบ่ใหญ่พี่น้อง
ไม่ออกมาจำศีลสี่คนว่า
สี่ห้าคน นะครับมีแต่ต้นไม้ท่านผู้ชมนะครับเนาะ อ่ากับ เอฟ ซี กับบ่าวเฒ่าก็ได้ร่วมสร้างห้องน้ำก็เหลือแต่โรงครัว ก็ได้คุยกับครูบาว่าอยู่พุ่นละนะครับเนาะ เออพร้อมแต่ว่าก็มี เอฟ ซี เพิ่นร่วมทำบุญสมทบมาไว้เรื่อยๆร่วมสร้างพี่น้องเพิ่นอยากเฮ็ดอยากสร้างนำสาธุบุญนำ เอฟ ซี แม่หมู นะครับ
ค่ะ
เนี่ยเก็บเล็กผสมหน่อย
บ่าวเฒ่าก็คิดว่าถูกรางวัลใหญ่ๆก็จะ โอ้ยเป็นเจ้าภาพเลยพี่น้อง <laughs>
จังหวะมันทันได้มา
จังหวะท่านใดๆว่าซั่นครูบา งวดที่แล้วบ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับโค้งสุดท้ายนี่ ครูบาให้สองสี่ นะครับออกสี่หนึ่ง นะครับบ่เข้าแต่ว่างวดก่อนนี่ หนึ่งสองงวดนงวดที่แล้วให้หนึ่งสองสี่
แม่น
นะครับเนาะ
มันก็อยู่นำผลตัวเนาะ
งวดที่แล้วให้หนึ่งสองสี่งวดก่อนเนี่ยก็สองหนึ่งอยู่ท่านผู้ชม อืม เอางวดนี้ฝันยังครับผมหรือจังใด
ก็ฝันคือเก่ามันนั่นแหละ
ครับฝันแล้ว
อืมครูบายังว่าอย่าฝันเด้อ ยังบ่อยากลำลีลำไรนำเริ่มเบื่อเริ่มหน่ายอยู่เด้
ครับ ครับผม
อ๋ออีหลีเป็นอิ่มๆซื่อๆอึ้งจือลืออยู่
ค่ะ
ครับผม
ก็ยังมาฝันอยู่
ฝันอยู่ติครับ
แม่น
อืม
โว้ยมันบ่แม่นน่ะนะ
ครับ
บ่อยากลำลีลำไรนำมันก็อิ่มเป็นเด้คน
เอางวดงวดหนึ่งซีนี่ให้คักคักๆเนาะมาออกตามหลังนะครับผม
แม่น
อืม
มัน มันบ่แน่บ่นอนเฮาก็เว้าไปตามฝันเนาะ
ครับ
อืมฝันล่ะฝันเขาโซเลกันนั่นล่ะ
ครับ
โซเลบ่ถูกจักมาโซเลหยัง
ครับ
มันก็บ่หามันออกหาบ่เว้าไปพะใด
ครับ อืม
งวดว่าหันครูบาก็พอได้อยู่เด้ล่ะ
ครับ
ก็เอ็ด ตัดหน้าตัดหลัง
ซื้อขึ้นซื้อลงมาครับผม
ซื้อขึ้นซื้อลงเอา พอได้ใช้
<laughs> สอง สองซีหนึ่งซีน้ำติครับ
อู้ไม่ยังล่ะค่ะครูบา
โอ้
งาโพหัก
งาโพท่านผู้ชมงาใหม่
นั่นมันสิเข้าหั่นแหละบัด
นั่น
โอ้สังว่าแท้
อืม ครับ
ฝันนั่นล่ะฝันได้สองรอบพู้นเด้
ป๊าด
ฟันสองรอบ
แม่นคนโซเลกันแล้วก็เด็กน้อยฮ้องบอกมันตัวเดียวกัน
ครับอืม
เด็กน้อยจุ่มเก่าน่ะมันก็คือบ่บอกอันหนึ่งหนึ่งสี่
ครับ
มันบ่มาบอกหนึ่งหนึ่งสองเนาะ
ครับ
ค่ะ
เด็กน้อย
บอกหนึ่งหนึ่งสองงวดไอ้ที่แล้วเสียงครับ
ฝันแล้วล่ะฝัน คืนเดียวน่ะมันได้ตัวเดียวนะ
ครับ
อืม ฝันว่าสองแม่ลูกเพิ่นไป เพิ่นโซเลกันเรื่องเลข
ครับ สองแม่ลูกนี่เป็นคนหรือเป็นหยัง
เป็นคนนี่แหล้ว
เอาในความฝัน
แม่น
เอาเป็นคนบ่
เป็นคนยังยังอยู่นะบ่เว้าชื่อเพิ่นดอก
อืม อืม
มันไผก็รู้จักอยู่ดอกบ่เว้าดอก
ครับผมอืม
เพิ่นโซเลกันเพิ่นไปเพิ่นไปเสี่ยงเซียมซีอยู่เทิงภู
ครับ
ไปหาหาเลขไปเสี่ยงเซียมซีเพิ่นเลยโซเลกันครูบาก็ย่างเข้าไปไสบ่นี่ไปพ้อเพิ่นโซเลกัน
ครับ ครับ
โซเลกัน บัดนี้ก็ลงมาบัดลงมาบัดก็มาพ้อเด็กน้อย
ครับ
เอ้าเพิ่นยังเลขตัวเดียวกันนะนะ
ครับผม
เขาโซอันอันนี้เด็กน้อยฮ้องบอก
ครับ
เด็กน้อยจักมันไหม หาบ่เห็นโตเด้ คือเขาหาหน่อไม้นี่ล่ะ
ครับ
คือเขาหาหน่อไม้หาหยังอยู่ตีนภูนะ
อืม
ครับ
แต่ไปเห็นสองแม่ลูกนี่ โจกไปเสี่ยงเซียมซี
ครับ
แม่เสี่ยงได้ตัวนี้นั่นก็ได้ตัวนี้เขาโซเลกันแต่หากบ่เห็นบ่บ่อั่นบ่เห็นตัวเลขนำเขาเด้
อืม
ครับ
ได้ยินแต่เขาเจ้าเว้าแล้วก็ลงมาบัด
โอ้
ลงมาจักสิไปไสก็ไปพ้อเด็กน้อยเขาสิเขาหาหน่อไม้ไปขายหรือจั่งใดล่ะ
ครับ
เขาโซเลเรื่องเลข
ครับ
ค่ะ
มันผัดตัวเดียวกันกับ
สองแม่ลูกนั่นโซกัน
สองแม่ลูกนั่นเออมันตัวเดียวกันเป๊ะเลย
ค่ะ
ครับ
ก็เลย หน้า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 ลง
อืมค่ะ
ครับผม
หน้าลง ฝันวันที่นี่ที่วันที่สาม
ครับ
เขาโซเลกันนะสองเก้าหนึ่ง
สองเก้าหนึ่ง
แม่น
ครับเอาอะไรเล็กน้อยบอกตัวใดล่ะครับ
อืม
อีกตัวหนึงนั่นมันบอกฮอดล่างว่าครูบาบ่เอาลงดอก
ครับ
มันบ่งามบ่ต้องลงเด้อเว้าให้ฟังซื่อแปดแปด
ครับ แปดแปดติครับผม
อืมอืม
อืมค่ะ
บ่ครูบาบ่คิดมากครูบาไผมากก็เอาลงไผมากก็ซื้อโลด
ครับ
มันบอกล่างคนได้เด็กน้อยนะ
ครับ
มันบ่ค่อยแม่นเด็กน้อยผีเด็กน้อยมันบ่รู้จักเลขบ่
ครับ ผีเด็กน้อยมันว่าที่ผีเด็กน้อยนี่บอกกันนะครับผม
แม่น
ผีเด็กน้อยไอ้ที่ห้องบอกนี่คือสองเก้าหนึ่ง
สองเก้าหนึ่งเขาบ่แม่นเขาฮ้องบอกเขาโซเลกันคือเขาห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 น่อไม้ไปขายนะ
สองเก้าหนึ่ง ครับ ครับ เด็กน้อย
แม่นอยู่ในป่า
แต่ว่าเป็นผีเด็กน้อยนะ
ก็สิส่งผีจักคนเนี่ย
อ่า
มันไปตรงกันกับแม่กับลูกเพิ่นไปเสี่ยงซิ
อ๋อแต่ว่าแต่ว่าสองแม่ลูกนี่เป็นคนแต่ว่าเด็กน้อยนี่
แม่น
ครูบาว่าคือจะเป็นผีพี่น้องในความฝัน
เขาเขา
ผีเด็กน้อย
มันเป็นเอาว่าง่ายๆกับผู้อยู่ถ้ำพวงนี่ล่ะ
ครับ
เอ่ยชื่อวัดเพิ่นซะนี่ก็ถ้ำพวงนั่นล่ะไปพ้อไปพ้อสองแม่ลูกเพิ่นไปเสี่ยงเซียมซีเพิ่นก็เลยโสเลกันโสเลกันเรื่องเรื่องเพิ่นเซียมซีได้เลขดีเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
แต่หากบ่ บัดนี้ก็เลยลงมาลงมาเด็กน้อยเขาไปหาเห็ดหรือหาหักหน่อไม้ต้มขายเลยนะ
ครับ
เพราะตั้งผู้มันหน่อไม้หลายเดะ
ครับผม
โสเลกันมันประตูเดียวกันน่ะนะ
ตัวเดียวกันเลย
แม่นก็เลย
ครับ
ลงหามันแม่นหามันบ่แม่นแล้วก็
หาผู้เพิ่นมักนะครับเนาะ
แม่น
หาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่เอาเลยฝัน
นะ
ฝันขึ้นวันพระฝันฝันอยู่บ่ครับ
นี่มือมือนี่อันนี้มันจังนะแต่หาบ่มักบัดนี้
ครับ
แต่หาบ่มักมันผะคม
ครับ
อืม
ฝันอะไรคะ
คอน คอนสิแจ้งนี่ล่ะ ประมาณตีสามกว่านี่ล่ะ
ครับ
เมื่อคืนนี่ล่ะเพิ่นบอกว่าลูกลูก ครูบาลุกลุกลุกว่าซั่นลุกพาไม่ออกทำวัดเขาถ่าอยู่นะว่าซั่น
ครับ
ครูบาน่ะคือคือจังเมื่อยน่ะมันนอนแสบมันนอนจมมันเมื่อยนั่งลงอุโบสถบัดบัดนี้แล้ว
ครับ
เอ้าสิจ้างว่าซั่นเพิ่นจ้างลูก
อืม
จ้างเป็นซองขาวจังซี่ล่ะก็เขียนเว้นน่ะห้าสิบ
ครับ
เอ้านี่จ้างลุกว่าซั่นลุกขึ้นมา มันบ่มีหยังแล้วมันตื่นขึ้นมาน่ะหาจื่อได้
ครับ
ในซองเขียนว่าห้าสิบ
ครับ
ผู้หญิงผู้ชายค่ะมาเอิ้น
หวีพระระดับเกจิเพิ่นดอกบ่เอ่ยชื่อเพิ่นดอกอื้อ
โอ้พระมาเอิ้นโอ้ค่ะ
เอ่ยชื่อเพิ่นก็ฮู้เบิดประเทศนั่นล่ะบ่เว้าล่ะ
ครับ
เดี๋ยวสิหาว่า
ค่ะ
เอาชื่อครูบาอาจารย์มาเว้า
หาศูนย์
แม่น
ครับ
ตัวเดียวเท่านั้นน่ะ เจ็บบ่มัก คักเลขตัวนี้นี่แต่เดี๋ยวมันฝัน
ครับ
เพิ่นจ้างลุกทำวัด จ้าง จ้างลุกลุกลุกว่าซั่น ไม่ออกถาทำวัด
ครับ
บัดนี้เพิ่นก็เลยบอกอ้าวสิจ้างลูกดอกว่าซั่น เพิ่นจ้างลูกห้าสิบบาทนี่ล่ะ
อืมเอาพี่น้อง นะครับ แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อนะครับครูบาวัดป่าท่านผู้ชม นะครับครูบาฝัน <coughs> นะครับแต่ว่าได้ยินได้ยินคักคือเด็กน้อยนะครับ อ่าจะเป็นผีแหละครับครูบาว่าผีเด็กน้อยห้องบอกสองเก้าหนึ่ง นะครับท่านผู้ชม อ่าแล้วก็ขึ้นวันพระตอนตีสาม
แม่น
นี่ครับ
ปู่ ปู่เพิ่นจ้างให้พาลุก เพิ่นจ้างลุกนี่
ครับ
เพิ่นจ้างลุกให้แม่ พาแม่ออกทำวัตร ก็ ก็มื้อ มื้ออันนั้นพอดี แม่ออกก็ท่าทำวัตรพอดี
ครับ
มากดโทรศัพท์เบิ่งน่ะตีสามสี่สิบเจ็ดนาที
ครับ
พอดีมาเสียบน้ำร้อนชงกาแฟ จื่อได้คัก
อันนี้ตัดป่ะครับสองเก้าหนึ่ง
โอ้ พอละ
ตั้งซีเลนป่ะครับให้เพิ่นตัดเอา
อืม เฮ็ดเอาโลด
เออเอาท่านผู้ชมสามตัวสองเก้าหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับแล้วก็ขึ้นวันพระนะครับตอนตีสามนะครับท่านผู้ชมอ่า
โอ้ แต่คมดีดีเดะตัวนี้แต่หากบ่มัก
ครับ ครับ
เพราะว่าเจ็บคักเลยได้
อืม
บ่ออกจักเทื่อ
บ่มักมันบ่ครับผม
บ่มัก
มักสองเก้าหนึ่ง
บ่มักจักตัวคัก <laughs> มัน
อ่าบ่มักตั้งฝัน
มัน มันฝัน บ่คิดมัก
อ่าท่านได้ขึ้นมักพี่น้องทูบาว่าบ่มักตั้งฝันได้จังซี่
มันฝันได้จั่งซี้
นะครับ แต่ว่างวดที่แล้วนี่เด็กน้อยห้องบอกนี่ก็เกือบแม่นนะครับหนึ่งหนึ่งสองนะครับเนาะออกออกสี่หนึ่ง
แม่น กับฝันเห็นอั่น บ่าวเฒ่ามาขอบวชน่ะ พอออกอายุ
แมนนะครับ เอฟ ซี เพิ่นพอตะออกแล้วตีแม่นเพิ่นว่า อายุหกสิบ
อายุบ่าวเฒ่า
อายุหกสิบจังจะมาบวชออกอายุบ่าวเฒ่าสี่สิบหกเพิ่นเลยว่าเอาหกสิบลบลบสี่สิบหกก็เหลืออีกสิบสี่ปีก็สี่หนึ่ง
แม่น อืม
เอ่อ เอฟ ซี ว่า
ผมบ่มาบวชตอนนี้ได้
อ่า
อายุหกสิบผมจั่งสิมาบวช
ครับ
ฝันเห็นคักคักคืออีหลีนี่
อืม
ค่ะ
มาเว้าเป็นตอนแท้ เว้าเป็นน้ำ มีทักษะในการเว้าคือจั่งเว้าดีแท้
แต่ว่าเด็กน้อยห้องบอกนี่ได้ยินชัดได้บ่ครับสองเก้าหนึ่ง
แม่นแม่นแม่น เขาโซ โซเลกัน
โซเลกัน
เขาหาหน่อไม้ล่ะ
เด็กน้อยหาหน่อไม้
แม่นแม่น
แต่เอาคู่บ่าวว่าเป็นผีพี่น้องเด็กน้อยนะครับท่านผู้ชม
อยู่ตีนภู
อยู่ตีนผู้
แม่น
ผู้ยังก็ทำม่วง
ถ้ำพวง
คำพวง
ทำพ่วง
อืม
เออท่านผู้ชม
ภูผาเหล็กนะ
แม่นแม่นแม่น
ค่ะ
เอาแคปหน้าจอนะพี่น้องเนาะสิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับสองเก้าหนึ่งกับห้าศูนย์ไปหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ไว้ได้พี่น้องเด้อกราบขอบบุญขอบคุณคู่บานะพี่น้องเนาะเออเอาพอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ